สวัสดีค่ะ คลิปนี้ที่ได้รับชมกันนะคะ เป็นดวงคู่ครองระหว่างชาวราศีเมษกับราศีกุมค่ะ เรามาเช็คดูว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ทำยังไงความรักความสัมพันธ์ถึงจะราบรื่นนะคะ ทำยังไงถึงจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ทีนี้คำแนะนำต่างๆ แม่หมอจะใช้การเปิดไพ่เป็นหลักโดยหวังอย่างยิ่งว่าชาวราศีเมษกับชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะสามารถนำหลายสิ่งหลายอย่างไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มาดูที่เรื่องนิสัยใจคอที่มีความ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อนค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่ต้องต้องต้องใช้คำว่า ออชอบสั่งชอบควบคุมนะคะเอ่อเป็นคนที่ต้องการเป็นเป็น เป็นเป็นจุดหลัก <laughs> เป็นหลักในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองนะ อีโก้จัดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนใจร้อนด้วยแหละ อาจจะไม่ค่อยระมัดระวังคำพูดสักเท่าไหร่นะ ขี้หงุดหงิดนะคะ ขี้หงุดหงิด ขี้หึงด้วยนะ หลายครั้งที่ทำผิดก็จะไม่จะไม่ได้ยินคำขอโทษจากเขาอะนะ แต่เขาก็จะพยายามง้อด้วยวิธีอื่นๆนะ แต่ข้อดีก็เป็นคนที่ที่มีข้อดีเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นคนมีเหตุผลมีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีกุมเองนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีจิตใจดีนะคะ ออชอบความสงบ ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่บ้านนะคะนะมีโลกส่วนตัวของของตัวเองนะคะ รักสันโดษนะ คือชาวราศีกุมจะไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบความรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาเอาไว้เยียวยาตัวเองนะ เป็นคนที่ช่างฝัน แล้วก็มีความโรแมนติกพอสมควร น่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะกับชาวราศีเมษ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีพอสมควร ทีนี้มาวิเคราะห์กันจากนิสัยใจคอแน่นอนค่ะ ทั้งสองราศีแม่หมอมองว่าน่าจะเข้าใจกันได้ดีนะคะ เป็นคู่ที่เอ่อ พออยู่ด้วยกันแล้วนะมีความสุขปัญหาน้อยนะคะ ทุกอย่างน่าจะราบรื่น อย่างเช่น สมมติว่าเราชาวราศีเมษทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย ไม่มีเวลามาดูแลเพราะราศีเมษนี่บ้างานนะ ไม่มีเวลามาดูแล ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่ชาวราศีกุมก็จะสามารถอยู่ได้คนเดียวนะคะ อยู่บ้านดูแลบ้านดูแลต้นไม้ไปนะ มีความสุขตามอัตภาพ เรียกว่าต่างคนต่างได้ชิดใช้เอ่อได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ ก็จะสบายใจนะคะ ทีนี้มาเปิดไพ่ดูว่า เมื่อเราชาวราศีเมษกับราศีกุมใช้ชีวิตร่วมกันจะเป็นอย่างไร ไพ่บอกว่าจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยๆนะคะ มีการกระทบกระทั่งกันเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ชาวราศีเมษนะคะอาสมมติว่าคุณมีวันหยุดนะต้องการไปเที่ยวต่างจังหวัดไปต่างประเทศมั่งอยากไปโน่นมานี่นะคะ แต่ชาวราศีกุมอยากอยู่บ้านไปเที่ยวเธอคนเยอะวุ่นวายไม่สนุกหรอกนะ นี่คือตัวอย่างของปัญหาที่ที่น่าจะทำให้เห็นได้ชัดนะคะ มันเหมือนกับความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเออนิสัยใจคอมันเข้ากันไม่ได้นะแม่หมอว่านะทีเนี้ย แต่มันไม่ใช่เรื่องน่ากังวล เพราะว่าไพ่ที่ออกมามันเป็นปัญหาจุกจิกแบบ แบบเล็กๆน้อยๆอะค่ะ พอพอเริ่มมีการปะทะ เริ่มมีความเห็นที่ไม่ตรงกันอ่าโอเค แยกย้ายกันไปเข้ามุมใครมุมมันแล้วเดี๋ยวก็ดีเองนะคะ คือเรียกได้ว่าไม่ต้องห่วง เอาเป็นว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กน้อยเมื่อใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ว่าไม่เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสไม่ต้องห่วงค่ะ ทีนี้เรามาเปิดไพ่แนะนำกัน ไพ่แนะนำให้คุณได้นำไปปรับใช้นะคะ ไพ่แนะนำข้อแรกค่ะ เป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันและกัน จะต้องมีความสมดุลแล้วก็ลงตัวด้วย ต้องมีการเติมเต็มความต้องการนะความสุขของกันและกัน ให้อยู่ในจุดที่ที่พอใจทั้งสองฝ่ายค่ะ การดูแลกันที่ว่านะคะเอ่อเป็นไปได้ทั้งเรื่องเงินเงินทองทองอ่าเรื่องการหาเงินการใช้เงิน เรื่องของการดูแลห่วงใยเอาใจใส่นะคะ อยู่ข้างๆกันในวันที่เราต้องการนะคะเราอยู่ข้างเขาเขาอยู่ข้างเรานะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องให้พอใจทั้งสองฝ่าย อย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมานั่งคิดหรือมานั่งสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันให้เขาทำไมเขาไม่ให้ฉันกลับบ้าง ฉันดูแลเขาทำไมเขาเขาไม่ค่อยดูแลฉันเลย เขาไม่ค่อยสนใจเขาเลยฉันเลยนะคะ หรือว่าเอ๊ะเขายังรักฉันเหมือนเดิมไหม หรือว่ารักน้อยลงแล้วอะไรเงี้ย พยายามอย่าให้มีการสงสัยหรือลังเลในความรักที่มีให้กันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมเต็มกันและกันให้พอดี แล้วก็มีความสมดุลในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยค่ะ นี่คือคำแนะนำข้อแรก ทีนี้ข้อสองค่ะ เรื่องของการแบ่งเวลาทำงาน แล้วก็คือการแบ่งเวลาทำงานกับการใช้เวลาร่วมกัน อย่าทำงานหรือให้ความสำคัญกับงานมากจนหลงลืมแฟน เช่น ชาวราศีเมษแน่นอนบ้างานทำงานเยอะ แล้วก็คิดว่า อ๋อ ชาวกุมอยู่ได้ เขาชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้ว แต่ทีนี้อะไรที่มันที่มันสุดโต่งเกินไป มากเกินไปนะคะ มันย่อมส่งผลเสียได้ เอ๊ะ ถ้าเราทำงานเยอะแล้วก็อยู่ด้วยกันน้อยลงอีกคนนึงเขาก็ชอบที่จะอยู่ส่วนตัว เราก็อย่ายุ่งกับเขาเลยดีกว่า เอ๊ะ แบบนี้ความรักจะน้อยลงเรื่อยๆไหม มันจะกลายเป็นแบบ เอ้ย หรือว่าไม่ต้องมีกันและกันก็ได้มั้งนะ มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่แนะนำแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราไม่ควรจะมองข้ามประเด็นนี้นะคะ นะคะ ประเด็นที่ว่าแบ่งเวลาทำงานกับการอยู่ร่วมกันทุกอย่างมันต้องมันต้องลงตัวแล้วก็ อย่าหลงลืมซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้มาดูข้อสามนะคะ ข้อสามซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ไพ่บอกว่าต้องให้ความสำคัญกับความต้องการ และความสุขของอีกฝ่ายให้มากกว่าความต้องการของเราเองนะคะ มีแนวโน้มว่าพอเราคิดว่าเออเราชอบแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้เอ๊ะแฟนคงไม่ว่ามั้งเขาก็คือคือเรามีแนวโน้มว่าเราจะตามใจเรามากกว่าที่จะตามใจแฟนนะคะนะซึ่งเรื่องพวกนี้มันเรื่องความต้องการที่ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกับว่าเออเราทำงานเยอะแฟนเราเขาคงเข้าใจแหละอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งจริงเขาอาจจะ เขาอาจจะพยายามเข้าใจแต่ว่าเอ๊ะดูเหมือนจะไม่เข้าใจก็ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวนะการกินการอยู่การเที่ยวถ้าสมมติว่าเอ่อถ้าต่างคนต่างให้ความสำคัญกับความสุขและความต้องการของกันและกัน ทุกอย่างมันจะลงตัวมากขึ้นนะคะความสัมพันธ์มันจะราบรื่นขึ้นนะคะคือบางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง เรื่องการกินเนี่ยนะเอ๊ะวันนี้เราจะกินอะไรดีนะคะหรือว่าเออฉันชอบกินอันนี้เราไปกินนี่ดีกันดีกว่าฉันชอบกินข้าวมันไก่เราไปเราไปกินข้าวมันไก่ดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันบางทีเรารู้อยู่แหละว่าแฟนเราเขาชอบกินข้าวขาหมูแต่เราก็คิดว่าเออยังไงเขาตามใจเราอยู่แล้วเราเป็นผู้นำเราก็อ่ะบอกนะเนี่ยมันเนี้ยมัดมือชกไปกินแบบเนี้ยนะถ้ามันหลายๆครั้งเข้าไปหรือมันมีหลายๆเรื่องนะคะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยเธอเนี่ยฉันตามใจเธอกินอะไรก็ได้ตามใจเธอแล้วแฟนแฟนเราเองเขาก็จะแบบตามใจเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็จะดูราบรื่นเนาะปัญหาจะน้อยลงโดยอัตโนมัติค่ะนะนี่คือคำแนะนำสามข้อสำหรับชาวราศีเมษกับราศีกุมนะคะ แม่หมอหวังว่าทั้งหมดนี้นะจะช่วยให้ คุณทั้งสองคนนะคะนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะประคับประคองความรักให้ดีให้มีความสุขมากกว่าเดิมในทุกๆวันนะคะ คบกันไปจนแบบเออจนแก่จนเฒ่านะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ